สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ วันนี้เรามารู้จักประวัติความเป็นมาของวันวาเลนไทน์กันนะคะ วันวาเลนไทน์หรือที่เคยได้ยินตามสากลเรียกว่าวันนักบุญวาเลนไทน์ หรือ Saint Valentine Day ตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ของทุกปี ในแต่ละประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศแถบตะวันตก ก็จะจัดให้มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่อีกด้วย แต่ในปัจจุบันเทศกาลแห่งวันแห่งความรักก็จะได้รับความนิยมกันทั่วโลก ซึ่งนับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่คู่รัก ทุกคู่เพื่อนฝูงพี่น้อง หรือแม้แต่คนในครอบครัว จะมอบความรักให้แก่กันเป็นพิเศษ แต่เดิมวันวาเลนไทน์เป็นเพียงวันเฉลิมฉลองให้กับนักบุญในศาสนาคริสต์ ยุคที่มีชื่อว่าวาเลนตินัส ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์นั้นถูกกำหนดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยสมเด็จพระสันตะปาปาเกาซิอุสที่หนึ่ง ในช่วงคศสี่ร้อยเก้าสิบหก ก่อนที่จะถูกลบออกจากปฏิทินนักบุญทั่วไปของโรมัน โดยสมเด็จพระสันตะปาปาปอที่หกในช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า วันวาเลนไทน์ได้รับความนิยมให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักในแบบโรแมนติกเป็นครั้งแรกในวงสังคมของเจฟฟรีย์ ชอเซอร์ ซึ่งเป็นนักเขียนเลื่องชื่อที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งกวีนิพนธ์อังกฤษ ในช่วงกลางยุคสมัยกลาง จนเกิดเป็นประเพณีรักเทิดทูน และเฟื่องฟูขึ้นตามลำดับ จนถึงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า วันวาเลนไทน์ก็ได้วิวัฒนาการเป็นโอกาสเหมาะที่คู่รักจะได้ระได้แสดงความรักให้แก่กัน ด้วยการมอบดอกไม้ขนมช็อกโกแลตหรือลูกกวาดรวมไปถึงการส่งการ์ดอวยพรให้แก่กันและกัน ว่ากันว่าเทศกาลวาเลนไทน์เริ่มมีขึ้นเมื่อครั้งที่ยุคจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจ ขณะนั้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ในทุกๆปี ถูกจัดให้เป็นวันหยุดเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจ้าจูโน ผู้เป็นจักรพรรดินีแห่งเทพเจ้าโรมัน อีกทั้งยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอิสตรีเพศ โดยกำหนดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นอภิเษกสมรสของพระองค์ เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลการเฉลิมฉลองแห่งกรุงเพอร์ คาเลีย เป็นวันเริ่มต้นงานเลี้ยงของเด็กหนุ่มและเด็กสาวในยุคนั้น ต่อมาในรัชสมัยของจักรพรรดิคลอดิอัสที่สอง แห่งกรุงโรม พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความนิสัยที่ใจคอดุร้าย อีกทั้งทรงนิยมในการทำศึกทำศึกสงครามที่ต้องนองเลือด พระองค์ได้ทรงตระหนักว่าเหตุที่ชายหนุ่มส่วนมากจะไม่ประสงค์จะเข้าร่วมกองทัพ เนื่องจากว่าชายหนุ่มเหล่านั้นไม่อยากพลัดพรากจากคนที่รักและครอบครัวไป จักรพรรดิคลอดิอัสที่สองจึงมีคำสั่งห้าม ไม่ให้มีการจัดพิธีหมั้นและแต่งงานขึ้นในกรุงโรมโดยเด็ดขาด ด้วยคำสั่งนั้นทำให้ประชาชนเกิดความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ในยุคเดียวกันได้มีนักบุญหนึ่งนามว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือวัตตินัส เขาอาศัยอยู่ในกรุงโรม และได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัส จัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่ ด้วยความปรารถนาดีของวาเลนไทน์ที่มีต่อคู่รักที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ นี้เองทำให้เกิดต้องถูกจับขัง ซึ่งในระหว่างที่เซนต์วาเลนไทน์ต้องถูกจองจำเป็นนักโทษ เขาก็ยังคงส่งคำอวยพรวาเลนไทน์ออกไปอย่างต่อเนื่อง และเล่าต่อกันมาว่า วาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักหญิงสาวนางหนึ่ง ที่เป็นลูกสาวของผู้คุมเรือนจำที่มีชื่อว่าจูเลีย เธอได้มาเยี่ยมวาเลนไทน์ในช่วงก่อนวันที่วาเลนไทน์จะถูกประหารชีวิต ด้วยการตัดศีรษะ โดยเขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย ลงท้ายว่า From Valentine ก็คือจากวาเลนไทน์ คนที่ชื่อวาเลนไทน์ ภายหลังที่วาเลนไทน์ถูกประหารชีวิตไป ศพของเขาได้ถูกเก็บเอาไว้ที่โบสถ์ฟราซิเดส ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คศ สองร้อยเจ็ดสิบ ณ กรุงโรม โดยจูเลียได้ปลูกต้นอามัน หรือต้นอัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้ๆกับหลุมศพของวาเลนตินัส หรือเซนต์วาเลนไทน์ ผู้เป็นที่รักของเธอ ทุกวันนี้ ต้นอามาสสีชมพู ก็กลายเป็นตัวแทนแห่งความรักนิรันดร์และมิตรภาพอันสวยงามนับแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเรื่องราวความเป็นจริงของประวัติวันวาเลนไทน์จะเป็นเรื่องเล่าที่เลวร้าย แต่นั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความเมตตา ความกล้าหาญ และได้กลายเป็นเครื่องหมายของความรักสุดโรแมนติก ทำให้ในช่วงยุคกลางของจักรวรรดินั้น เซนต์วาเลนไทน์จึงกลายเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส และแน่นอนว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันแห่งความรัก คู่รักทุกคู่ ทุกรูปแบบ ก็เตรียมพร้อมกับการแสดงความออกถึงความรักที่มีต่อกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือการมอบสิ่งของแทนใจที่มีความหมายแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบ การ์ดวาเลนไทน์ ช็อกโกแลต หรืออะไรหลายๆอย่างที่สื่อถึงความรัก มอบให้กันและกัน ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเป็นวันที่บอกถึงแสดงถึงความรัก ความโรแมนติก และมีเป็นโอกาสหลายๆของหลายๆคนที่จะแสดงความรักหรือขอความรักหรือขอแต่งงานกันในวันนี้ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันแห่งความรัก หรือวันวาเลนไทน์ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ได้เป็นวันที่เราทุกคนพร้อมใจกันแสดงออกถึงความรักที่มีระหว่างกันเพียงอย่างเดียว แต่ในวันนี้ก็ยังมีประวัติศาสตร์ที่เล่าสืบกันต่อมา ด้วยว่าวันแห่งความรักนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และในวันนี้นิยมมอบสิ่งใดๆเพื่อแทนใจได้บ้าง ใครๆที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิต กับความรักที่มี ได้เช่นกันนะคะ เราสามารถมอบความรักให้กันและกัน ทุกวันได้ ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอค่ะเพื่อนๆ และเมื่อพูดถึงวันวาเลนไทน์ หลายคนอาจนึกถึงดอกกุหลาบสีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวาเลนไทน์ แต่จริงๆแล้ว สัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ก็คือ เทพเจ้าคิวปิด เป็นเทพบุตรชายของเทพวีนัส มีลักษณะเป็นเด็กหนุ่ม มีปีก และถือคันศร ชาวยุโรปเชื่อว่าเทพเจ้าองค์นี้ สามารถบันดาลให้คนตกหลุมรักกันได้ ด้วยการแผลงศรประจำตัว เทพเจ้าคิวปิด จึงถูกยกย่อง ให้เป็นเทพเจ้าแห่งความรัก และกลายเป็นสัญลักษณ์ ของวันวาเลนไทน์ ตั้งแต่นั้นมาค่ะ เพื่อนๆ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ